ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครั บพบ พชร์มูนะครับ วันนี้เราก็มีอาหารมา
ค่ะ ใช่เป็นแบบว่าแนวอินเดีย
แนะนำกันอีกแล้ว แต่เป็นอาหารอินเดีย
ใช่พี่พศ
นะครับเป็นอาหารอินเดียอืมกลิ่นหอมมากเลยแบบว่า
น่ากินมาก
ใช
พี่พศร้านนี้นะมิชลินหกปีซ้อน
่นะครับ หกปีซ้อนเหรอครับ
ใช่
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้าน Indus ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นร้านอาหารอินเดียชื่อดังจากซอยสุขุมวิทหกยี่สิบหก
ยี่สิบ โอ้ยี่สิบหกนี่เองแถวแถวสุขุมวิทนะแถวแถว
ใช่
แถวแถวอะไรวะยี่สิบสี่มันอะไรนะ ยี่สิบหกนั่นแหละ
ใช่ก็คือแบบว่าร้านนี้ดังมากอยู่ในย่านแบบว่าโอ้ในเมืองนะคะการันตีคุณภาพความอร่อยนะคะต้องบอกเลยว่า
เออ อืม
ทานง่าย
เอ้ยยี่สิบหกมันซอยเอ็มเอ็มโพเรียมป่ะ
แถวๆนั้นเลยแถวตรง่ข้ามแต่วันนี้เราอยู่กับเจ้าของนะคะแล้วก็ผู้บริหารก็คือคุณยาสวัสดีค่ะ
ใช ใช่นะครับ ฮะ คุณ
สวัสดี
ครับแล้วก็คุณ
กับคุณ
สวัสดี
ครับ
แมว
ค่ะสวัสดีค่ะ
แมวครับครับผม
วันนี้เราจะ speak English กันค่ะพี่พศ
เว้ย
พี่พศต้องรับหน้าที่นะ
สปีดไปคนเดียวเออนะครับคอนเซปต์ของร้าน Indus เนี่ยคืออะไรครับ
ก็ Indus concept เป็นอาหารที่จาก
คอนคอนเซปต์
North India ครับ
โอ้
อืม
นะ mostly เป็น
มาจากทางเหนือ
บาร์บีคิวแล้วก็มี curry ด้วยมี street food ด้วย
โอ้โห
แต่ว่ามีที่อาหารจาก
อืม
different state ด้วยเป็น South uh, center of the Thai uh, India and uh, North and South and East and West
ค่ะ
โอ้คือ
อ่า
แต่ว่า majority majority อาหารจาก
จริง ๆ มาจากหลายที่
North India ครับ
อ่า
อืม
อ่ะแปลกอบแก๊บ
อ่ะเป็นจากทางเหนือของอินเดียใช่ไหมคะ
จริง ๆมี มีหลากหลายภาคมารวมอยู่
ใช่ นี่แหละแม่
แต่ว่า Main หลักก็คือจะเป็นทางเหนืออะค่ะใช
อืม
อ่าแล้ว
่
อืม
พอมาขายในเมืองไทยนี่ต้องปรับให้เข้ากับลิ้นคนไทยหรือว่าให้แบบสากลไหมคะ
เอ่อ จริง ๆ ยังใช้สไตล์ที่เรียกว่า Authentic ก็คือเป็น เป็นแบบดั้งเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าดิไซน์ในรูปแบบของการจัดจานให้มันแบบ Modern ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย อ
อืมนะค
ให้ดูแบบน่า
า
รับ
สนใจขึ้น
ใช่น่าสนใจขึ้น
ใช่แล้วเห็นบอกว่าเป็นเอาเอาพวกสตรีทฟู้ดของอินเดียมารวมด้วย
ใช่ค่ะมัน
ครับผม
เป็นอาหาร
จะมีจานหนึ่งที่เป็นสตรีตฟูดใช่ค่ะ
เหรอครับอ่าฮะ
โอ้โหเลิศมากแล้วคอนเซปต์ล่ะคะชื่อ Indus เนี่ยมันหมายความว่าอะไรคะคุณยา
อืม
อา
Indus เป็น Valley of Civilization แต่ว่าเป็น
ชื่อ
river
ชื่อของแม่น้ำสิน ธุ ใช
Indus, right?
่
Sindhu, yeah, they call it Sindhu,
อืม
but Indus River, the Valley of Civilization.
อ๋อ
อื
So, uh, มาจากประเทศทิเบตอินเดียแล้วก็
ม
uh, merge with Andaman Sea ครับ
อื
อื
ม
นะครับ
So the
ม
ก็
north frontier,
อื ม
mostly the our food.
ความ ความรุ่งเรืองในยุคของแม่น้ำสินธุในช่วงนั้น
ค่ะ
แล้วก็หยิบเอา พาร์ต หนึ่งของแม่น้ำสินธุ ก็คือทางเหนือมาแปลเป็นอาหาร อะไรอย่างเงี้ยใช่
ไปเป็นอาหาร แล้วจุดเด่นล่ะจุดเด่นล่ะคะอยากรู้มากเลยว่าที่ร้านนี้ทำอะไรถึงแบบได้มิชลินถึงหกปีซ้อนคะคุณ
นะครับ
อา Signature
ยาส
ครับ
อ๋อ
so uh, ทุกอย่างที่เมนูเป็น ดีที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นหลายอย่างเป็น
อ่า
signature มากเวลามาที่ร้านอาหารนะต้องออเดอร์ได้เป็น มีที่วันนี้เป็นเมนูโชว์ที่ปาปรีจาร์ปาปรี
อืม
อ่า
จาร์ที่ Indian street food นะครับ
อ่านี่อันนี้เหรอครับ
ครับ ครับผมเป็น
ใช่
อืมนะ
savory cracker มีที่ chickpeas and uh, spicy potato
อื ม
and then tamarind, uh, hung yogurt and mint chutney on the top
อ่า
อ๋อ
นะเป็น Indian style.
ทราบ ทราบมาว่าที่ร้านเขาเป็น à la carte นะครับแล้วก็เป็นเซตแล้วก็คือมีบุฟเฟ่ด้วย
ใช
โอ่
นะครับ
เราเรามี
้
มีบุฟเฟ่ด้วยเหรอเป็นยังไงบุฟเฟ่ยังไง
brunch มีมีหลากหลายสไตล์
Weekend weekend brunch เป็นบุฟเฟ่ครับเป็น Saturday Sunday แต่ว่า
ค่ะ
on public holiday นะครับ
อ๋อเสาร์อาทิตย์จะเป็นบุฟเฟ่
อืม
อ๋อพี่พศเก่งกว่าหนูอีกพี่พศแปลเลยนะ
บุฟเฟ่ ไม่ไม่ ฉันเรียนมา
<chuckles>
<laughs> ว่าหนูเหรออ่ะอันนี้แล้วถ้าเกิดแบบคุณแมวค่ะถ้าเกิดมันมีมีวันไหนบ้างนะเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ ถ้าเป็นบุฟเฟต์ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์เป็น
เสาร์
ค่ะ
หลักที่มีทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อาทิตย์
แล้วก็วันหยุด
ค่ะ
อืม
นักขัตฤกษ์ อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นช่วงกลางวัน ลันช์ ก็คือ สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสามคือ
อืม
เมนูพวกเนี้ยค่ะ เราสามารถสั่งทาน
คือจะมาวางไว้เหรอหรือว่าออเดอร์มาแล้วก็
ได้หมดเลย
จริงๆ ก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เราไปเลือกเดินดูได้ด้วย
เสิร์ฟ เป็นบุฟเฟ่ ต์
ค่ะ
แล้วก็แบบสั่งแบบ
อืม สั่งเพิ่มได้เออแพงไหมครับ
ได้ ใช่ค่ะ จริง เอ่อหัวละ
ไม่แพงนะแต่ว่าเป็น
อืม
หนึ่ง
หนึ่งพันบาท
อืม
บวกบวกแต่ว่า
อ๋อ
ใช่
all you can eat เป็น
ใช
โอ้กินได้หมด่
ที่
เลย
เต็มที่
กิน
ใช่
เลยค่ะ ไม่ลิมิตเวลา
หมดเลยเป็นสามชั่วโมง
อ่ะ
ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราเรา
ช่วงหน้ามาชิมเลย
หยุดสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามาชิมกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลามันหมด
ใช่น่ากินมากค่ะช่วงหน้า
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยว ช่วงหน้าเรามาชิมกัน ช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู